สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนั่งอยู่ที่ร้านนายหวานนะครับก็ ทานกาแฟนะครับมะพร้าว นะครับก็ ตรงนี้ป้ายตรงนู้นเป็นวงเวียนหาดสมิหลานะครับแล้วตรงนี้นี่ก็เป็นหน้าหาดสมิหลานะครับด้านนู้นจะเป็น รูปปั้นนางเงือกนะครับขึ้นชื่อที่นี่มีรูปปั้นนางเงือกขึ้นชื่อแล้วก็ มีเกาะหนูเกาะแมวนะฮะอยู่ด้านนู้นนะครับเลยต้นสนไปนะครับฝั่งนู้นนะครับตรงไปนี่ก็จะเป็นแหลมสนอ่อนแล้วก็ปากทางเข้า ทะเลสาบสงขลานะครับ ก็ยังมีผู้คนมาเที่ยวกันอยู่นะครับปะปายจริงๆน่าเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นี่นี่ เป็นหนึ่งในหาดเก่าแก่แรกๆของเมืองไทยที่มีการเที่ยวกันนะครับจริงๆ บ้านเราก็มีหาดทรายยาวนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นเริ่มเป็นหาดแรกๆนะครับรุ่นสมัย หัวหินแล้วก็อะไรต่ออะไรนะครับเพราะว่ามาสะดวกกับทางรถไฟเพราะสมัยก่อนเนี่ย ทางรถยนต์ไม่มีนะครับก็ต้องมาทางเรือหรือมาทางรถไฟนี่ก็เป็นทางรถไฟ ก็จะมีถึงมามามามีแยกจากหาดใหญ่จนถึงสถานีสงขลาครับผม แต่เดี๋ยวนี้ทางรถไฟจากหาดใหญ่สงขลาไม่มีแล้ว นั่งจิบกาแฟครับ เวลาไปเที่ยวไหนบางทีก็ อยากรู้จักที่นั้นมากขึ้นนะครับก็เหมือนกับว่า นั่งจิบกาแฟแล้วก็มองดูผู้คนผ่านไปมาว่าเอ๊ะใครมาเที่ยว เขาซื้ออะไรทานนะครับ เขาทำอะไรอ่า บางที ชีวิตผู้คนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวนะครับผมคิดว่าการเที่ยวคือการใช้ชีวิตได้เราได้ไปอยู่กับชุมชนใหม่ๆ นะผู้คน ไปเรียนรู้ภาษาของเขาอาหารการกินของเขานะ อย่างมานั่งละเลียดจิบกาแฟตรงนี้ก็เป็นอีกอย่างนึงครับสีสันการเดินทาง นะฮะบางคนก็เรียก slow life แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ใช้ชีวิตของผมอย่างนี้นะครับเดินทางไปทั่ว นะฮะ เคยมีเพื่อนถามว่า ทำไมโพสต์ Facebook ลงเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับไปที่นู่นที่นี่ตลอดเวลา อ่าทำไมเดี๋ยวนี้ไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาผมก็บอกว่า จริงๆอ่ะผมก็ไปตลอดเวลานั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มี Facebook ไม่มี Instagram ไม่มีอะไรให้โพสต์เท่านั้นเองนะฮะ ก็พอมี YouTube มีอะไรอย่างนี้ก็เลยได้แชร์ประสบการณ์การเดินทางมาฝากกัน นะครับ บางทีผมก็นั่งมองคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับประมาณ เป็นสิบนาทียี่สิบนาทีนะฮะ แต่จะมาเปิดแช่อย่างนั้นก็คงไม่ควรผมก็เอาแค่เก็บบรรยากาศอย่างนี้มาพอหอมปากหอมคอครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับสวัสดีครับผม